สวัสดีค่ะ พบกับเกมในช่อง SG Channel วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ไม่เชิงว่าเป็นอาหารเสริมเนาะตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งแล้วกันเนาะ เรื่องผิวพรรณเรื่อง ระบบขับถ่าย นั่นก็คือเจ้าคลอโรฟิลล์ตัวนี้นี่เองโอ้ไม่ใช่เหรอ นั่นก็คือคลอโรฟิลล์นั่นเองที่เกมกิน จะแนะนำให้รู้จักนะคะ นั่นก็คือ คลอโรฟิลล์ CO ของกิฟฟารีน คือกินมา2กล่องแล้ว1กล่องบรรจุ30ซองก็คือ2เดือนโดยประมาณ ก็กล่องหนึ่งก็ประมาณ360โดยประมาณนะ อันเนี้ยตอนแรกคือเกมไม่เคยกินกิฟฟารีนมาก่อนเลย ไม่เคยกินเลย แล้วทีเนี้ยแม่เป็นคนสั่งมา แม่เป็นคนสั่งมากิน เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาผู้ใหญ่แล้วระบบเขาขับถ่ายระบบเผาผลาญในร่างกายของเขาเริ่มแบบ เริ่มเพละเริ่มไม่นี่แล้ว เขาก็เลยสั่งมากิน แล้วทีนี้เขาก็เอาให้เกมกินด้วยเกมกินเรารู้สึกว่า ถ่ายง่ายถ่ายคล่อง ถ่ายเป็นเวลา จากเมื่อก่อนคือก็เมื่อก่อนก็ถือว่าเป็นเวลานะถ่ายเป็นเวลาแต่คือ ก็คือใช้เวลากับการนั่งนานนั่นแหละแต่คือเดี๋ยวนี้คือแบบ เป็นคนถ่ายคล่อง ก็คือ อย่างเช่นตอนเช้าเดี๋ยวนี้พอกินคลอโรฟิลล์แล้วอะจะถ่าย2ครั้งโดยเฉลี่ย2-3 ครั้งต่อวัน ก็คือเช้า1ครั้งแล้วก็ กลางคืน1ครั้งก็ของเกม พอกินค่ะกินได้วัน2วันก็เริ่มแบบรู้สึกได้เลยว่าแบบระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นจากที่เมื่อก่อนคือแบบ9โมง10โมง11โมงแล้วแต่อารมณ์ถ่ายนึกอยากถ่ายก็ไปถ่ายแล้วใช้เวลานั่งก็นั่งนาน นั่นแหละแต่พอเดี๋ยวนี้ พอได้กิน คลอโรฟิลล์ตัวเนี้ย ก็รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนเป็นเวลาของมันอะประมาณ9โมง9โมงตรง9โมงเช้า9โมงนิดๆก็รู้สึกว่าปวดละ ปวดท้องละแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำละคือมันเหมือนเป็นเวลาเลยปุ๊บ ไปเข้าห้องน้ำเลยก็คือแล้วมันก็จะนั่งถ่ายเลยก็คือ จะพูดยังไงให้มันดูแบบ ไม่อุจจาระดีวะ ก็คือถ่ายออกมาแล้วก็คือเสร็จไม่แบบ ไม่อิดออดนั่งนานอ่ะเพราะถ้านั่งนานอ่ะมันทำให้เรา เป็นภาวะของการเกิดโรคริดสีดวงได้ด้วยนะพวกที่ว่านั่งชักโครกนะพวกที่ติดเกมมือถือเวลาหรือว่านั่งอ่านหนังสือติดเกมติดเล่นโทรศัพท์เวลานั่งในห้องน้ำนั่งในห้องน้ำอะ นั่นแหละมันทำให้เป็นโรคริดสีดวงได้ด้วยนะพวกเนี้ย แต่พอ จะพูดยังไงแต่คิดว่าไม่ได้เป็นประเภทชอบเล่นโทรศัพท์หรือชอบทำอะไรในชักโครกนั่งชักโครกก็คือโฟกัสที่ชักโครกเลยนั่นแหละก็คือไปนั่งก็จบ นั่นแหละก็9 โมงกว่าๆก็จะรู้สึกว่าเข้าห้องน้ำละ พอตอนกลางคืนประมาณสัก ก่อนนอน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละเพราะว่าหลังกินมาประมาณเดือนกว่าๆก็รู้สึกว่าถ่ายวันละครั้งละ เพราะว่าแต่ช่วงแรกๆอ่ะคือก่อนนอนก็จะรู้สึกว่าต้องไปถ่ายครั้งหนึ่งมันจะรู้สึกว่าท้องเราก็จะสบายขึ้นแล้วก็ดู หลับง่ายผ่อนคลาย หรือบางวันก็เช้ากลางวันเย็นก็มีแล้วแต่ว่าเรากินมากกินน้อยกินอาหารเข้าไปมากเข้าไปน้อยนั่นแหละ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะว่า คลอโรฟิลล์มันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาพูดกันก่อนเลย มันช่วยเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวกันนะ ที่รู้ๆคือช่วยเกี่ยวกับระบบลำ ที่รู้ๆคือช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบลำไส้ ช่วยแบบ มันไม่ถึงกับดีท็อกอะแต่มันเป็นการแบบ ช่วยขับสารพิษที่อยู่ตกค้างในลำไส้ออกไป ช่วยให้เราขับถ่ายง่ายขึ้น แล้วก็อะไรอะ ช่วยปรับ ฮอร์โมนปรับสมดุลในร่างกายของเรา นั่นแหละ ทำให้เวลาถ้าของเสียอยู่ในร่างกายเยอะๆมันจะทำให้แบบผิวพรรณเรา ไม่ผุดผ่องไม่ผ่องใส คือแบบเป็นคนแบบชีวิตก็จะดูเป็นคนเศร้าตลอดเวลาคือแบบ เศร้าในอะเธอเข้าใจป่ะ นั่นแหละ ก็แล้วก็อะไรอีกอะช่วยเรื่องไอ้นี่ช่วยเรื่องของพวกท้องผูกหรืออะไรประมาณเนี้ยท้องผูก ขับถ่ายไม่เป็นเวลา ตัวนี้ก็ช่วยได้คลอโรฟิลล์นี่แหละช่วยได้ Giffarine คลอโรฟิลล์ CO ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรฟิลล์ ผสมวิตามินซี โอลิโกฟรุกโตสและสารสกัดจากแอปเปิ้ลชนิดผง ตรา Giffarine 30 ซอง โอลิโกฟรุกโตสนี่น่าจะเป็นน้ำตาลนะอันนี้ใครรู้ข้อมูลก็ ช่วยบอกด้วยแล้วกันคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันคืออะไรช่วยเรื่องอะไรนะแต่อันนี้คือ ส่วนผสมของในนี้อ่ะให้ดูกล่องก่อนมันก็จะมีบอก วันเดือนปีที่ผลิตเลขล็อต QR code อย.เครื่องหมาย GMP เครื่องหมายฮาลาล ศูนย์ข้อมูล บริโภค คำเตือนมันบอกว่าคำเตือนเด็กและสตรีครรภ์ไม่ควรรับประทานก็เชื่อตามเขาเนาะ มาดูข้างในกัน นี่ใกล้จะหมดแล้วล่ะ เหลืออยู่ไม่กี่ซองเหลืออยู่กี่วันวันเนี้ย ใกล้ต้องสั่งตลอดแต่แบบ ช่วงนี้อีก1 2 3 4เหลือ5วันอ่ะในซองก็จะเป็นประมาณนี้ มีเลขล็อต มีเลขล็อตเลข best before เลขล็อตเลขผลิต แล้วก็ชื่อเป็นปั๊มไว้ แล้วก็จะสกรีน Giffarine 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 หมดเลย วันนี้ยังไม่ได้กินอ่ะก็ถือโอกาสมากินเลยข้างในมันจะเป็นผงแบบ ผงเลย ขอเขย่าให้มันแบบเหมือนผงมาม่านึกออกใช่ปะ feel เดียวกันไปชงกินให้ดูเลย เขาบอกว่าให้ชงกับน้ำ 1.5 ลิตร แต่ เกมชอบกินแบบ น้ำไม่ต้องเยอะมากน้ำประมาณ1แก้ว1แก้วของเกมก็แก้วเนี้ย แต่ที่จริงอะปกติเกมจะใส่เต็มแก้วเลย อยากมีคนพิเศษอ้าวไม่ใช่เหรอนั่นมันคืนข้ามปีนี่หว่า ไม่ใช่ไดโนฟินไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะอ่ะช่างมันเถอะ อ่ะ นี่นะคะ ก็เอากรรไกรมาตัดซองเพราะซองมัน ฉีกไม่ฉีกได้แหละแต่ว่า มันดูไม่สวย ก็กรรไกรตัด ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เตรียมน้ำประมาณ 1.5 ลิตรอ่ะก็คือประมาณน้ำขวดตามไอ้เนี่ยผสมไปเลยที่จริงอ่ะ มันก็จะเป็นผงประมาณนี้ เห็นไหมเนาะ นั่นแหละมันก็จะเป็นผง ก็ใส่ไป หมดแล้ว สีมันก็จะ เขียวมันแบบสีย้อมผ้าเลยเธอ อ่ะเนี่ย เนี่ยกลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นแอปเปิ้ล มีกลิ่นแอปเปิ้ลนะแต่ว่า รสชาติอะความรู้สึกคือไม่มีความหวานใดๆอะไรใดๆเลยความรู้สึกนะ แต่เราก็ต้องคนให้มันละลายก่อน ที่จริงอะมันให้ จิบระหว่างวันแบบ 1.5 ลิตรก็ไว้แบบ ไว้ดื่มระหว่างวันได้เลยอะไรเงี้ย แต่สำหรับเกมคือรวดเดียวจบ ก็เห็นผลนะมันก็เห็นผล เพิ่งมาเนี่ยตั้งแต่กินมายังไม่เคยแบบ พินิจวิเคราะห์เรื่องรสชาติเลย มันมีความเปรี้ยวแบบ ปลายลิ้นหน่อยๆ มีกลิ่นของแอปเปิลจริงๆ มีกลิ่นของแอปเปิลตั้งแต่ฉีกซองมาเทใส่น้ำก็คือได้กลิ่นแอปเปิลอ่ะชัดเลย แล้วก็ ความเขียวนี่เขียวมากอ่ะ เขียวมาก เพราะด้วยต้องผสมน้ำเยอะๆแหละมั้งมันเลยต้องเขียวมาก ปิดฝาก่อนเดี๋ยวหก นั่นแหละก็จะมาบอกว่า กินแล้วรู้สึกว่าระบบขับถ่ายเราดีขึ้น ชีวิตก็ไม่เศร้า ไม่เศร้าใน ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำอีก เพราะว่ามันน้อยไปปกติคือเกมจะกินน้ำคือเต็มแก้วนี้ ก็ จบไปแล้วกับคลิปรีวิวคลอโรฟิลล์ของ Giffarine คลอโรฟิลล์ CO ก็ใครที่ชอบหรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย นู่นนี่นั่น ผิวพรรณไม่ผ่องใสอะไรต่างๆ ก็ ไปลองซื้อมากินไปหาตำดู บอกเลยว่าโอเคอะกินดีบอกต่อจริงๆ ต้องบอกต่อก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามเกมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เกมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่างๆนู่นนี่นั่นมาให้ รับชมอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ มัว